ตาก็ฮอด
เจ้าคือที่ไปอยู่ไหน
จอดถึงแล้ว
เอาค่ะพี่น้องสามยุมสิบบันเทิงศิลป์
ตอนนี้
อีพี
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สอง
หัวหน้าผู้นำทีมงานเขาก็มาหอดจอดถึงแล้วครับผมครับ อ่าบอสเข็มนะครับเนาะบอสเข็มกมลชัยครับผมกว่าห้าร้อยปีที่ก่อร่างสร้างตัวกันมา
เล่น
ครับผม
ค่ะ
ครับ
กับบ่ได้มั่วครับพี่น้อง
ว่าไง
ห้าร้อยปี
อ่ะอันนี้โน้ตโน้ตโน้ตดนตรีป่ะคะ
แม่นครับดนตรีครับ
โน้ตดนตรี เห็นเด้แต่ว่ากองตั้งอยู่พุ่น
ฟัง
แต่ว่าโน้ตเอาไว้นะมื้อหน้า
ครับผม
กะย่ามตีย่ามหลงโน้ตได้กะจังเรียนมาเบิ่ง
โอ้
แม่นเพราะว่าเฮามี
มาถามครับมาถาม
เห็นงานมา
วันนี้เขาว่างานนี่ยังค่ะวันนี้
ฮะ
งานเจ้าภาพ
งานซอยครับงานซอย งานซอยงานฟรี
เอาคือบ่บอกแต่แรก
นะเป็น
ตอนหูว่าซอยบ่มาได้นี่
เป็นไรพูด
ห้าร้อยปีมันบ่
มีกิจ มีกิจอันเป็นกุศลได้ไหมเห็นว่าอะไรบ้าง
เอามันกับกุศลโพด ก็คือบ่ไป
ฟัง
อย่าให้เสียชื่อเสียเสียงอันคณะเฮาเขาตั้งมากกว่าหา
ขอผู้
เอ้า
ร้อยกว่าปี
มีสำเนียงที่ขาตั้งกล้องไหมเรา
เอาก็คือบ่บอกซั่นเดี๋ยวเอามาให้
เอามาสิถือให้
อ่า เอาเอาเอาโอ้ยแอดมินครับแอดมินบุ้งครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับผมครับพอกันอีกแล้วครับ
ผู้ใดสนใจสิติดต่อจากงานติดต่อได้ที่เบอร์โทร
เอานั่งใกล้ๆกันค่ะ
เบอร์ยังพี่บอกเบอร์ให้
พ่อแป๊ม อันนั่งใกล้ๆกันเพราะว่ามันจะสีบ่หลุดเฟรม
เบอร์ยังบอก
ครับผม
หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าเจ็ดสี่สามสามธนาคารกรุงศรีครับผม
เอา
บอกซื้อธนาคาร
หมายถึงว่าอันผู้รับโทรศัพท์ซื้อกรุงศรี
บ่
เอาก็ที่ให้ได้สั่นสัน
มัดจำเนาะ
เขาถามเบอร์โทรพอ
กับมัดจำก่อนมัดจำก่อนจังคุยกัน
ค่ะสำหรับผู้ใดอยากติดต่อสอบถามคิวงานของคณะอันสามหนุ่มสิบ
ครับ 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 ครับ
ติดฮะ
เอาว่าไป
ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเลยค่ะ
ครับผมครับตามนั้นครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ราคาการจ้างการจ้างงานนะครับเป็นยังไงหัวหน้าครับบอสครับตอนนี้ก็คือศิลปินของเฮาละกันสมาชิกอ่ามากหน้าหลายตานะครับกว่าห้าร้อยชีวิตนะครับรถบัสยี่สิบสองคันตอนนี้
อันหัวหน้าคะเอาเอาขึ้นอีกไหมคะ
พอแล้วครับพอแล้วครับโอเคครับถือว่าการแบกรับภาระกับบุคลากรหลายพอสมควรช่วงนี้งานเขาก็บ่ค่อยได้หยุดได้พักเลยนะครับ
อย่าง
สามสิบวันเราออกงานกันประมาณสามสิบสองวันนะครับถือว่าโอเคอยู่เนาะขนาดเนาะยังไงครับพาพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ทางผ่านนั่นช่องทางออนไลน์อยากติดต่อว่าจ้างอยากได้ไปสมโภชเป็นมหรสพในการในงานนี่มีเรทราคาจังไดครับเริ่มต้นที่เท่าใดเอียงจังไดครับหัวหน้าครับ
ค่ะ
แล้วแต่เจ้าภาพมากครับ
ครับผม
เจ้าภาพมักสามคน
ครับ
สองคน
ครับผม
คนเดียว
ครับผม
เอากระจายให้กันเอา
เอ้าซุ่มหาลอยสี่ลอยวันนี้เอาไว้จังเลย
เดนเซอร์ดิ
ให้เขานอนถ่าอยู่บ้านซะก่อน
เออ นี่
แมน
แต่เงินมาจังเอาเสืออาหารมาเกี่ยวบ่
แมน
โอ้
โอ้ย
ขี้ไล่พูด
เพราะว่า
ว่าไงครับ
แม่กูเลยลืมเลย
ฮะ
ปฏิว่าหยังมัน
โอ้มาลืมไงแต่
บ่ลืมง่ายจังได้
หืม
คิวงานหลาย
ลืมงานอะไร
เออ
มินิคอนเสิร์ตก็หลาย
อันนี้
หาลังเทือนั่นนั่นมีงานอยู่ศรีสะเกษแล้วว่าลูกน้องไปตั้งวงอยู่โคราช
พูดน่ะ
เออ
บ่ประชาสัมพันธ์กันติหรือใด
โอ้ยฮะ ไปจะจะมาประสานกันว่ามีไล่กลุ่มไล่อย่างจริง
เพราะนาเขียนงานผิด
ตี
ให้แต่ละคนเพราะว่ากลุ่มนักดนตรีอันหนึงกลุ่มอัน ทีมงานหมอลำอันหนึง
ตี ว่า
อืมส่งคิวให้นักดนตรีอันหนึง
เนี่ย กลุ่มหยังอีหยังส่งเข้าไปในคลิปในหยังมันมีคลิปมีหยัง
ก็ถ้าคลิปก็เป็นไล่ต่างหากอยู่อืมแต่ว่า
แนวใดเดี๋ยวนี้ส่งเข้าไป
คลิปนี้หยัง
ฮะ
ฮะ
คลิปนี้หยัง
เฮ้ยเบาได้
คลิปโชว์นี่ล่ะ
โซ่หยัง
อันพระอภัยมณีมัน
บ่
เป็นล่ำพระอภัยมณีบ่
แน่ละเออ
พระอภัยมณีจังไหนมันก็เป็นจักสันแล้วเนี่ย
เอามันมีธรรมแหมอยากอยู่ในธรรมนะ อืม
โอ้ย
ทางนั่งเทือนนี่สากธรรมนี่หินไปคนละก้อนพุ่น
คน
แม่น ไปน้ำทีมงานหมอลำก้อนหนึ่งไปน้ำทีมงานคนไหวคนไหวไปน้ำนักนักดนตรีได้ก้อนหนึ่ง
โอ้ย แต่ว่าเฮ็ดจังไหนเนี่ย เป็นคือจังบ่ลงตัว
หาหินมาสั่นผู้ที่ล่ำก็ได้
บ่ไอ้ คอนคอนเซปต์งานนั่นคอนเซปต์อันคณะนี้คืออิหยัง
อ่ะ คอนเซปต์งานน่ะ
แม่นคอนเซปต์
นี่ดินี่ดิกำลังสิเว้าอยู่
อีหยังอีหยัง
เว้าไปลูกพี่คอนเซปต์งาน
นั่นกูว่าแล้ว สามหยุมสิบครับพี่น้อง
ครับผมสามหยุมสิบบันเทิงศิลป์ครับ
ครับผมมีการมีงานนะครับติดต่อนะครับอยากใส่อยากเอินไปใส่ไปหานะครับมีการมีงานเอินไปใส่ไปเสียบสองสรองงานทีมงานหมอรอกหมอลำนะครับสามหยุมสิบครับพี่น้อง
ครับผม นี่ดิ โทรขอมาเมื่อวานครับ
ว่าจังใด
สิบสองงานครับพี่น้องปรบมือครับพี่น้องครับปรบมือครับสิบสองงาน
วงเพิ่นบ่
เฮ้านี่เรานี่เฮ้านี่เรานี่ นี่ ยกยาเขา
โอ้
พระเจ้าว่า สิบสองงานผมก็เลยว่าห่วยหัวหน้า
แต่ว่า
บอกบอกไปว่าโซ่โซ่พิเศษเฮาปีนี้เฮาได้
เอ้ยพี่พี่พี่น้องในไลฟ์สดเพิ่น
รูปแบบคอนเซ็ปต์บ่ว่าสิเป็น
นี่
แบบใดแน่
เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามหลายว่า
เออ
มีโชว์ใหญ่อิหยังแหน่
โซ่โซ่ใหญ่
โชว์ใหญ่แมันบ่
โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่
นี่เลยครับพี่น้องกำลังสิบอกนี่
เออ
บอกไปลูกพี่เขา
มันก็ว่ากำลังเล่าสั่น
ว่าเลยกำลังสิบอกเจ้าบอก
เอาต้องให้หัวหน้าชี้แจงตัว
แมน
โซ่ใหญ่
ครับผม
อืมก็บ่เตรียมกูก่อนนะเนาะ
อินตะละดูอินตะละเดียมีบ่
สิบสอง
สิบสองงาน
ครับผม คือว่าลงทุนหลายแต่ปีนี้คือว่าลงทุนคักแต่คักก็ปีไก่อีก
ก็เขาก็ลงปีนี้ล่ะปีไก่มันบ่มีงานก็เลยบ่ได้ลง
สิบห้าล้านแม่นอีที่เขาเจ้าคอมเมนต์คอมเมนต์เขามาสิบห้าล้าน
สิบห้าล้านความจริงครับพี่น้อง
น่ะเห็นบ่พี่น้องครับ
ไม่ พี่น้องคะมันเป็นจังซี่
อืม
อันโต
ไม่ ไม่พอๆกัน
เฮ้ยตำแขวน่อง
กะว่าได้ได้งานสิบสองงานสิไปซื้อไม่มาปั่นกัน
จักสิไปซื้อครับ
อืม
ครับผมมันศิลปินหลายเนาะอ่ะเนาะ
ตัวอัน แม่น
ครับ
ตัวกัน
เครื่องเสียงนี่เขาได้มาจากไหนคะเครื่องเสียง
ได้มาจากไหนคะเครื่องเสียง
บอกเพิ่นไปลูกพี่โอ้เพิ่นเพิ่นไปตัว
นี่กูบ่ได้ซื้อ ได้มาจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญเขามาดูหน่อย
โอ้ไป อันสาวหน่อยลำเพิ่นโชคครับสาวหน่อยเพชรแพงเพิ่นคือว่าเสียนนเสียนนของเฮาเสียหยังก็เพิ่นนอนหนู
เขาเรื่องเขาเล่า
เออ
เอาโง่กระเบ้า
ครับผม
พูดถึงทีมงานอาจารย์นักดนตรี
เนี่ยเนี่ย
ก็ต้องห่วง
อี
เพราะว่าเขาเจ้าซ้อมคู่มือเด้ทีมงาน
ลำเพื่อโซ่
ของเขาเนี่ย
ของเพิ่นเขาเขายืมเพิ่นมา
บอก
เนี่ยพอมีงานเขากลับไปยืมเพิ่นมา
อ๋อถือว่าร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
แม่นร่วมด้วยช่วยกันกับ
ครับจะได้มีงานทำ
ใช่
เนี่ยทำดีมากเลยคิดถูกต้อง
ครับนั่นแหละแล้วก็ทีมงานแดนเซอร์นี่ก็ขนเกินนี่ยังเขาเตรียมพร้อมหมดเลย
เตรียมพร้อมตัวอัญญะเลยล่ะ
ซ่อมซ้อมคู่มือคือกัน
ครับผม
อืมนะครับเพราะว่าแต่ว่ากัน
สุดยอด
กับเสกเพิ่นมากกันแม่น
เวทีเฮาเป็นอะไรกับเวทีจะอย่างไรละเอียดผู้ใด
นี่
โอ้ยพี่น้อง
นี่กำลังสิเบ้าอยู่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเรื่องเวทีนี่กำลังสิเบ้าได้นี่
อ่า เวทีกัน
เอากำลังอีกแล้ว
ชี้แจงไปเลยนะ
อันเอาเอาเลยลูกพี่เอาไปเลย
ชี้แจงไปเลยนะ เวทีนี่แดนเซอร์ต้องแบกแบกมันไม่อัดมาคนละแผ่น
หน้า
เนี่ย
อันดับแรกต้องมีไม้อัดเป็นของเจ้าของ
แมนต้องมีไม้อัดเป็นของเจ้าของถ้า
ถูกต้องครับผม
อันดับที่สอง
พอมีไม้อัดเป็นของเจ้าของก็คือจีได้ไปยืนร้องเพลงอยู่
ตาราง
ตาราง
ขีดินเลยล่ะ
แมนผู้ใดมีไม้อัดจังได้ร้อง
มีตัวรักปะมองนี่มีตัวรักปะ
ตัวรัก
อย่าอย่าเฝ้าไปหอดตัวรักเอาไว้ที่ก่อน
เออ
เออ
เดี๋ยวไม่
อืมอืม
ก็นั่งร้านอันนึง
แมน
ไม้อัดอันนึง
เป็นชุดมาเป็นชุด
ทุกคนนี่ต้องมี buddy เด้
บัดดีคืออย่างไร
รถตู้นะรถตู้อีซูซู buddy
จะไว้ตะกี้
แมน
บัดดี้นี่บ่มันถึงเพี้ยนหรือเปล่า
เออเพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเด้อ
เพี้ยนกันเพราะว่ามันมันจังสีได้ซื้อ
อืม ช่วยกัน
แมน
เก็บของเก็บอย่างความยังไง
อ่ามัน
คือต้องมีนางร้าน
ผู้
ของหนึ่ง
อืม
ละอันผู้ละอัน
ผู้ละอัน
แมน
ผู้ละอันแล้วก็มีไม้อัด
ผู้ละแผ่น
ผู้ละแผ่น
เอาเอามาอย่าง
อืม เอากลางเวทีไหม
บ่เอาอันนี้แม่เอามาตั้งไว้เห็นอย่างนี้มันเครื่องมันไม่อย่างดอกเอาไปไปทั้งหลังทั้งข้างทั้งอย่าง
เอาไว้อ่านคอมเมนต์
บ่
เออ
อ่านคอมเมนต์
เอาเข้าไล่สดอยู่ต่อกี่ตอน
อันนี้อะไรสดนี่นี่
แมน
เพจยังก่อนดิอันสามหยุมสิบ
ตามยมสิบ
แฟนเพจดิบ่
แฟนเพจ
โอ้ครับพี่น้อง
พี่น้องค้นหาเลย
กดติดตาม
อาจารย์นำเรื่องเมทีแล้วเขาคือซาคือลือแท้
หรือวางไหนลูก
ลำเพื่อโซ่กับชีสายตลอดประเภทกับชีสายไปเลย
แมนเพราะว่า
เห็นจอ แอล อี ดี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดวงมา
ไอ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 เจอกับพวกมันนั่ง
เห็นบ่จอ แอล อี ดี พี่น้องเห็นบ่วางเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะที่สุดมากที่สุดในวงการหมอลำ
อืม อ่า
แต่ว่ายังหน่อยก็สามหยุมสีบันเทิงศิลป์นี่พี่น้องว่าท่านได้ติดเสียเที่ยวได้นั่นโอ้ไปลูกพี่
อ่า
ปล่อยจังได้ก็ได้เอ้า
เอาล่ำสมัย
นะ
ล่ำสมัยของเพิ่น
ก้าวล้ำนำสมัยคือสโลแกนของเราครับผมครับ
ใช่ ปีนี้สาวน้อยเพชรบันแพงบ่
นี่
เพิ่นบ่ใส่สากใส่หยังเลยเพิ่นใส่จอ แอล อี ดี
แมนครับ
เราไม่ใช้อะไรเลย
ถูกต้องครับเนี่ยเห็นบ่ก้าวล้ำบ่
แมน แมน
นั่นแล้วเห็นบ่
หมายถึงว่า
บ้า
บ่ใส่อะไรเลยนี่คือเฮาใส่อันใหม่หรือว่าบ่มีอีหยัง
บ่มีให้พี่น้องมโนภาพเอาเองนั่งเบิง
อืม
เซเว่นมาแล้ว
ใจเพื่อนตัว
ผู้ผู้ใดสั่งกูบ่ได้สั่งเด้ฝากซื่อๆ
ลาได้สั่งอยู่
ซื้อผู้ใดครับ
เอาอันซื้อให้ไอ้พัดเลยแป๊บนึงกดซื้อให้นะซื้อให้ได้แป๊บนึงไปจ่ายเงิน
ฮะ ซื้อ
อติพรว้ายชื่อผู้ใดล่ะอติพรพะนะ
เข็มกมลชัยมาสั่น
อธิพรเว้าก็เว้าเมื่อคืน
ครับผม
อยากเว้าอยู่
ค่ะ
ว่าจากไหนครับ
อัดอั้นตันใจ
พี่
มันมีหัวหน้าวงหนึ่ง
ครับ
วงวงสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์
ระเบิดโชว์
เพื่อนประกาศ
ว่า
นางเอก
บอก
โอ้ยอยู่บนเนาะ
โอ้ยบ่รถเป็นหยังกันไม่ได้เกินปานนี้ก็ต้องเบาตัวเนาะ
ก็หรือเปล่า โอ้เป็นล่ำเรื่องพระอภัยมณีนะ
ครับ ดีอยู่ดิดีอยู่ดิ
มันมียักษ์สองตัวเนาะ
แมน
ยักษ์ใหญ่กับยักษ์งาม
อืม
โอ้ยมันมีอยู่ติอย่างกัน
ยังงามมันก็งามงามหลายเห็นอยู่แต่เด็กมันลอยเบิ่งอยู่
อีเหลีย
อืมงามสม
พระนาเพิ่นประกาศว่าอันยักษ์เนี่ยอีหยังก็หมิวรัชดาพร
แปลงร่าง เออ
มาที่นี่พวกแปลงร่างบ้านนี้รับบทยักษ์สวยโดยป๋อมแปมอติพรพนะ
อืม โอ้ยมันแมนอยู่บ่อยู่ตัว
มันก็ทรงซื้อเขาผิดว่าสนุก
เอามันก็ถูกต้องแล้ว
หลอกหลอกลวงผู้บริโภค
นางเอกปอมแปมนั่นงามคัก
น้ำมันต้อง
แต่วงเพิ่นแหมวงเพิ่นแหมเพิ่นวงเฮา
บ่ แมนอยู่สวยสวยสะอาด
ฮะ
สวยสะอาด
เคยเห็นอยู่ใส่สวยสะอาด
เฮามาว่าจังซี่ซะ
บ่สโลแกน
ป๋อมแปมป๋อมแปมไอพี่น้องในไลฟ์สดมันถามว่า
มีอะไรสดพร้อม
ไล่สดใส่อีก
นี่ดิไลฟ์สดนี่ดิ
บ่
กลุ่มปิดดินี่
บ่
คุ้มพี่เปิด
บ่มีโอกาสได้เปิดเลยบ่
ใส่ชื่อบัตร
เพิ่นถามว่าชุดชุดงามบ่ชุดงามบ่ชุดแดนเซอร์
ไปถ่ายคลิป
สุดงามบ่
นี่เด็กนี่เด็กกำลังสิเว้าพอดีพี่น้องครับเรื่องสุด
โอ้ยมีแต่แนวกำลังสิเว้าถามยังมากกับสิเว้า
อลังการเวทีสิบอ่าสิบห้าล้านครับลงทุนระบบไฟแสงสีเสียงแต่ว่าชุดนี้ประมาณหลักเจ็ดเพื่อนครับเจ็ดเพื่อนกัน
เจ็ดบาท
เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดหลัก
ป่ะเจ็ดหลัก
อืม ขนนี่เขาไม่ได้ใส่ขนธรรมดาเลย
คนอย่างอุ้ยนี่เด็กสาวน้อยแล้วเพื่อนโชว์เขาเจ้ากับเสียเออ
แม่น เขาได้ชี้แจงไปแล้วในหมู่บ้านเอาไปผมคือเก่าดู
เพื่อนใส่ขนนกกระจอกเทพน้ำเขาจังสัตว์จะสี่หาสื่อเอานี่
เออเนี่ยเป็นผู้ผู้อัน
ดิวครับผมเป็นคนดิวมา
ผู้นำเป็นผู้นำขนเขามา
ซัพพลายเออร์
พอดีที่วิศักดิ์เป็นอ่าซัพพลายเออร์แมนครับเป็นเป็นคนดิวดิวดิวกับทางเมืองจีนโดยตรงครับผมนำเขาผ่านเรือขามสมุทร
ซัพพลายเออร์เบอ เรือสำเภา
บ่อเรือขนส่งสินค้านี่เรือสำเภาโอ้ยแต่โดนอุบาทแล้วเรือสำเภามันอยู่หนังกินเฮ้
มันจะเท่าเนาะ
เนาะว่ามันหนังกินเฮ้ล่ะเรือสำเภาปะนะ
ผู้นำขน
ครับ
เออ
อันนี้ผู้กวนขนออก
มันขน
เดี๋ยว
คนละขนบ่
หมายถึงว่าโลโลโลขน
แมนครับ
เพราะว่าอันที่มามันก็มาเป็นตู
แมน
ขนเฮามันก็ต้องขนแท้
แมน
ขนแท้ก็ต้องมาเป็นตู
แมน
ค่ะสำหรับสามยุ้มสิบนั่นค่ะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไก่ตายภาคจากเมืองจีนนะคะ
เฮ้ยแต่
ไก่บ่ตายดอกตัวมันตายตัวมันอันแค่น้ำตายก็มี
บอกว่าอะไรดิมันติดติดเหลืองติดแดง
เออ
เอาบอก
ติดแดง
เห็นบ่แต่บ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นส่งเฮากลุ่มปิด
บอก
แม่นเพิ่นบ่เห็นครับ
กลุ่มปิดกลุ่มปิดไลฟ์สด
ฝากพี่น้องนะครับผู้ใดอยากจากการจ้างงาน
แม่น
สำหรับศิลปิน
สามยุ้ม
วงของเราสามยุ้มสิบบันเทิงศิลป์นะครับก็ร่างสร้างตัวมากบ่หน่อยบ่โดนบ่นั่นหรอกครับพี่น้องครับห้าร้อยกว่าปีที่สร้างสรรค์ผลงาน
แม่น ด้วยหยาดเหงื่อและแรงงาน
มา ครับแรงกาย
แรงใจ
นะครับผมฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้สนับสนุนอของทีมงานเราปีนี้สิบสอง
ครับ ครับ
ตัวสิบสองชิ้นเลยก็แล้วกันนะครับ
เสียบ่
ครับผมรออยู่นะครับ รออยู่สิบสองชิ้นนี่รอคนเขามาอยู่ เพราะว่าเขาตั้งไว้ว่าสิบสอง
มีอย่างหมู่บ้านเราประกาศไปแล้ว
เอ้า
ประกาศแล้วติ
เมียน อ่ะบัดนี้เอา
เอาไม่เพิ่นคือดับก็
อ่ะ ไปไป
เอาคือประกาศแจ้งเขายอมได้หรือ
ขอบขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมกันแล้วกันครับติดตามอีก
ครับผม
อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับ อีพีนี้
มื้อนี้มาแถลงการอย่างเป็นทางการค่ะ
มาแถลงการ เดี๋ยวพอกัน
ค่ะ อีพ่อยังสิไม่สิมันอันตรายจะเลย
แขวแขวออกเลยนะ
เออค่ะสำหรับผู้ใดที่ต้องการติดต่อสอบถามนะคะ ราคาจ้างสำหรับอ่าสามหนุ่มสิบนะคะ
ทักไปในเพจสามหยุมสิบแฟนเพจแล้วกันนะครับผม
สิบค่ะ แมนค่ะ หาพ่อกับพ่อหาพ่อกับพ่อมี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
หาว่าพอทักเฟซไอเข็มเลย
พวกเขาประท่านตั้งอยู่
ค่ะคิดว่าค่ะคิดว่าทีเทศสนอกปะ
พ่อกันครับผมขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม
เนี่ยผู้ใดทักยืมเงินบาท
คิดหรอบ่